สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ วันนี้ค่ะลูกค้า City นะคะ เดิมเป็นล้อแฟชั่นนะคะ ล้อแตกหนึ่งวงนะคะ เลยมาเปลี่ยนเป็นล้อเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะคะ City SV ช่วงปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ค่ะติดอยู่กับยาง Goodyear นะคะ หนึ่งแปดห้าห้าห้าสิบหก นะ มีตัวห้าก้านดำปัดเงานะ สวยมาก แจ๊สจะเอาไปใส่ด้วยก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น City เก่าแค่ไหน แจ๊สเก่าแค่ไหนก็สามารถนำไปใส่ได้นะคะ รูพี่ท่านยังปกติอยู่นะคะ สี่รูร้อยเหมือนเดิมนะ รับประกันเหมือนเดิมค่ะ ล้อแท้ไม่ซ่อมไม่ดุ้งแน่นอนจ้า ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นล้อรุ่นอื่นนะคะ ร้านเรามีหมดทุกรุ่นเลย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ตอนนี้ ล้อเดิมยังไงก็จะดีกว่านะคะ ล้อแฟชั่นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคะ ล้อแฟชั่นก็ดีแต่แนะนำให้ซื้อล้อแท้นะคะ เกิดปัญหาล้อซ่อมล้อแตกบ่อยมากนะคะ วันนี้เราก็ลาไปกับ City ตัว เอส วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หรือลายห้าก้านนะคะ ใบพัดนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ